ต่างของก็ต่างตั้งหน้าผายตั้งหน้าตั้งตาผายลอยหน้าลอยขาผาประจันบานด้วยกันทั้งคู่ดูสิว่าเทพศรชัยเทพสอนใสเทพสอนใสด้วยเทพศรชัยในร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งกันนี้ในเมื่อเจอเธอเรือดีโถสกันโถสกันหรือว่าสิงห์สะดือแม่น้ำโขงครับอยู่บ้านแก่งอาหงแถวนั้นแถวย่านบ้านนั้นเรือดีไม่ธรรมดาจากบ้านอาหงตะวันไข่ศรีอำเภอเมืองก็จังหวัดบึงกาฬครับอยู่ฝั่งไทยเป็นเรือฝั่งไทยแต่พายฝั่งสปปดูสิว่าระยะสุดท้ายปลายเป้ระยะสุดท้ายปลายเป้เรือดีเทพสอนใสเทพสอนใสจะตามทันหรือไม่ทัน
150 เมตรสุดท้ายบอกว่าเอาแล้วครับดูที่ว่าเทพสอนใสบอกว่ารู้ตัวเป็นรองไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้เจอใครไม่เจอบอกว่าเจอทศกัณฐ์หรือว่าสิงห์สะดือสบายสบายครับเดี๋ยวนี้มาดูเรื่องเทพสอนใสนั้นจะมีคะแนนแบ่งให้สิงห์สะดือหรือไม่ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างหมดต่างคนจะเป็นมาล่องหลามน้ำเงินเหลือดีบอกว่าทศกัณฐ์สิงห์สะดือบอกว่ายังดีอยู่ยังดีอยู่ผู้ใหญ่เทพ
แล้วก็ผายอย่างนี้เอาละไว้ลองน้ำมันเหมือนในน้ำเทพสอนใจเทพสอนใจเทพสอนใจได้หมดได้เบียดได้เบียดได้ที่เอาดูดีดูดีคู่ขี้กันดูแล้วทศกัณฐ์ทศกัณฐ์สอนใจทศกัณฐ์สอนใจทศกัณฐ์สอนชัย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 เพื่อเข้าเส้นชัย
หุยรับรอแส